สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับ บ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ วันนี้บ่าวชามาที่ทุ่งนานะครับ เมื่อวานบ่าวชาก็ได้ตัดหญ้าไปแล้ว คราวนี้บ่าวชาก็เลยจะนำต้นกล้วยมาปลูกนะครับ วันนี้มาปลูกกล้วยเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ที่ขุดมาจากแถวป่ากล้วยทางโน้นนะครับ ซึ่งทำไมบ่าวชาถึงเลือกปลูกกล้วยน้ำว้านะครับ เพราะว่าทุกปีนะครับหญ้าคาบ่าวชาก็จะฆ่าหญ้าคานะครับ แต่ก็ไม่ตายนะครับหญ้าคาเป็นหญ้าที่ฆ่ายากมากเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เลยตัดสินใจวันนี้นำต้นกล้วยมาปลูกนะครับนำต้นกล้วยมาปลูก ปลูกเสร็จแล้วบ่าวชาก็จะปลูกน้อยหน่าเพิ่มเข้าไปนะครับ เพราะว่าที่ป่ากล้วยทางโน้นนะครับเพื่อนๆหญ้าคาขึ้นเต็มนะครับ แต่ทนแล้งทนฝนดีที่สุดนะครับ ก็คือต้นกล้วยกับน้อยหน่านะครับ ที่จะสู้หญ้าคาได้บ่าวชาก็เลยเลือกเป็นการปลูกกล้วยน้ำว้ากับน้อยหน่านะครับ แต่ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกส้มโอนะครับเขาก็จะเจริญเติบโตไปเรื่อยนะครับ ปลูกเยอะแต่ก็เหลืออยู่แค่2ต้นนะครับ อันนี้ก็จะขุดหลุมกล้วย ขุดลงไปก็จะมีแต่รากหญ้าคาเต็มไปหมดนะครับ แต่ว่ากล้วยเนี่ยเขามีถ้าเขาได้รากเขาออกแล้วเง่าเขาขึ้นแล้วนะครับเขาก็เจริญเติบโตสู้หญ้าคาไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเกิดแซมกับหญ้าคาแล้วก็อยู่ได้ เป็นพืชที่ทนแล้งได้ดีมากนะครับ ก็คือกล้วยกับน้อยหน่านะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่แบบนี้ลองใช้กล้วยกับน้อยหน่ามาผสมกันดูนะครับเพื่อนๆก็จะต่อสู้กับหญ้าคาได้ถึงไม่ต่อสู้หญ้าคาก็ได้ผลผลิตนะครับเพื่อนๆบ่าวชาปลูกกล้วยนะครับ ก็จะเป็นการขุดจากต้นกอนะครับกอแม่มาปลูกนะครับ ปลูกเสร็จแล้วก็จะดัดใบออกให้เหลือนิดหน่อย พอที่สำหรับเขาปรุงอาหารนะครับ กล้วยที่ปลูกก็ต้องมีเง่าแล้วก็มีรากนิดหน่อยนะครับเพื่อนปกติแล้วการปลูกกล้วยก็จะเหมือนปลูกมะพร้าวนะครับ ก็คือต้องตัดรากออกให้หมดแต่เราไม่ตัดเพราะว่าเราได้รากมาน้อยนะครับบ่าวชาก็จะฝังลงไปแล้วก็เหยียบให้แน่น เหยียบให้แน่นเสร็จแล้วก็จะตัดใบออกเล็กน้อยนะครับ ก็อยู่ที่ช่วงของหน้าฝนนะครับเพื่อนๆช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ก็กรกฎาสิงหากันยาช่วงนี้ก็จะมีฝนตกไปเรื่อยนะครับ ก็จะดูว่ากล้วยเขาก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ แล้วก็จะเป็นเราไม่ต้องรดน้ำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนดินเขามีความชุ่มชื้นอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาติดตามดูไร่นาสวนผสมของบ่าวชาในครั้งต่อไปนะครับ หลังจากปลูกกล้วยแล้วจะปลูกน้อยนานะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับบ้านสวนเกษตรพอเพียงด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ